สิบสอง บทเรียนที่เจ็บจริง จากสังคมที่ภาพลักษณ์สำคัญกว่าเงินเก็บ สวัสดีค่ะดิฉัน บัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ดูดี แต่ไม่มีจริง ในบางสังคมนะคะ ภาพลักษณ์ไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่มันกลายเป็นสกุลเงินที่ใช้ซื้อโอกาสในชีวิต คนจำนวนมากยอมกู้เงิน ยอมใช้บัตรเครดิต ยอมผ่อนทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้า เพียงเพื่อแลกกับรูปลักษณ์ที่ทำให้ดูเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ดี ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ข้างในนั้นกลวงเปล่า และบัญชีธนาคารก็ว่างเปล่าไม่ต่างกัน มีปรัชญาหนึ่งนะคะ ที่ฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมของเกาหลีมาอย่างช้านานก็คือต้องดูดีไว้ก่อน เพราะเขาเชื่อว่าหน้าตาที่ดูดีจะพาชีวิตไปได้ไกล จะได้งานที่ดี จะเจอคนดี จะได้รับการยอมรับ และถ้าเกิดว่าไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวให้ดูดี คุณก็จะถูกมองข้ามในทันทีนะคะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นใจ แต่มันคือเรื่องของการอยู่รอดในสังคมที่ให้ค่ากับภาพลักษณ์ภายนอกมากกว่าคุณค่าภายใน แต่ความเจ็บปวดก็คือว่าคนมากมายกำลังจ่ายเงินเพื่อซื้อความมั่นใจที่อยู่ได้แค่ในกระจก ซื้อใบหน้าใหม่ด้วยการศัลยกรรม ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยเงินกู้ ซื้อชีวิตหรูหราด้วยหนี้สินระยะยาว แล้วก็บอกกับตัวเองทุกวันว่าจะต้องดูดีไว้ก่อน โดยลืมไปว่าสิ่งที่ควรดูดีไม่ใช่แค่หน้าตา แต่คืองบดุลในชีวิตที่ควรจะมั่นคงไม่แพ้กันนะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าคุณอาจจะดูเหมือนกับประสบความสำเร็จจากภายนอก แต่ถ้าต้องมานั่งเครียดทุกคืนกับยอดบัตรเครดิต ต้องหลบสายตาเจ้าหนี้ ต้องโกหกพ่อแม่ว่ายังไหว ทั้งที่ใจอยากจะร้องไห้ แล้วแบบนี้เรียกว่ามีชีวิตที่ดีจริงๆได้ไหมคะ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเกาหลีนะคะ แต่มันคือบทเรียนที่คนรุ่นใหม่ทั่วโลกควรจะฉุกคิด การดูดีไม่ควรแลกด้วยความทุกข์ การมีสไตล์ก็ไม่ควรต้องแลกด้วยอนาคต และการใช้ชีวิตก็ไม่ควรต้องเป็นแค่การแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราดูดี อย่าให้ภาพลักษณ์กลายเป็นบ่วงทำลายชีวิต แต่จงใช้เงินเพื่อสร้างรากฐาน ไม่ใช่แค่สร้างภาพ เพราะว่าวันหนึ่ง ภาพลักษณ์ในโซเชียลอาจจะเลือนหายไป แต่หนี้สินจะยังตามทวงคุณทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นคุณจะแต่งหน้าสวยแค่ไหนก็ตาม ข้อที่สอง ศัลยกรรมไม่ใช่แค่เปลี่ยนหน้า แต่เปลี่ยนทัศนคติเรื่องเงินด้วย หลายคนอาจจะบอกว่าหน้าตาดีก็หาเงินง่าย ในบางวงการมันก็จริงค่ะ โดยเฉพาะในสังคมที่ให้ค่ากับภาพลักษณ์ งานที่ต้องใช้บุคลิก ไม่ว่าจะเป็นงานขาย การแสดง การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือแม้แต่พนักงานต้อนรับก็ตาม หน้าตาดีมักจะมีแต้มต่อ แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือว่า หาได้ แล้วเก็บได้ไหมคะ หาได้เยอะ แต่เหลืออยู่เท่าไหร่ สวยวันนี้แต่อนาคตมั่นคงแค่ไหน มีคนจำนวนมากใช้หน้าตาเป็นตั๋วเบิกทางสู่โอกาส ใช้เงินที่หามาได้จากความสวยความหล่อ ไปต่อเติมภาพลักษณ์ให้ดูดีเรื่อยๆ เสื้อผ้าใหม่ทุกซีซั่น แต่งหน้าทุกวัน อัพหน้าใหม่ไม่เคยพัก กาแฟต้องแบรนด์ดัง ร้านต้องถ่ายรูปได้ ชีวิตดูหรูในสายตาคนอื่น แต่มักจะจนในบัญชีของตัวเอง เพราะว่าทุกอย่างที่ได้มา ถูกใช้ไปกับการรักษาภาพลักษณ์มากกว่าการสร้างรากฐาน น่าเศร้านะคะที่หลายคนมีรายได้สูงแต่ไม่มีทรัพย์สิน มีคนติดตามเยอะแต่ไม่มีเงินเก็บ และยิ่งกว่านั้นก็ยังมีหนี้บัตรเครดิตที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มที่สวยงาม และในขณะเดียวกันค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้หน้าตาดีที่สุดในห้อง แต่เขามีวินัยในการใช้เงิน เขารู้ว่าความมั่นคงไม่ใช่แค่เรื่องของการดูดีในวันนี้ แต่มันคือการมีอนาคตที่ไม่ต้องดิ้นรนในวันข้างหน้า หน้าตาอาจจะช่วยให้คุณหาเงินได้เร็ว แต่ความคิดเท่านั้นค่ะ ที่จะสามารถรักษาเงินไว้ได้ และนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนจดจำให้ขึ้นใจนะคะ เพราะว่าสุดท้ายชีวิตไม่ใช่การแข่งกันสวย แต่เป็นการแข่งขันที่ว่าใครยังยืนได้ในวันที่ไม่มีใครปรบมือให้แล้ว ข้อที่สาม ยิ่งมียิ่งอวด เท่ากับยิ่งจน จงฟังให้ดีนะคะ ก่อนที่ชีวิตของคุณจะหมดตัวเพราะว่าอยากดูรวย ในวันที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นสนามประลองของคำว่าสำเร็จ ใครโชว์ได้มากกว่า คนนั้นดูเหมือนจะมีคุณค่ามากกว่า แต่ความจริงที่ไม่มีใครพูดถึงก็คือ หลายคนจะต้องแลกภาพลักษณ์ที่ดูรวยด้วยชีวิตที่กำลังจะล้มละลาย ในสังคมของคนเกาหลีใต้ มีคำพูดหนึ่งที่สะท้อนความจริงที่เจ็บลึกมากค่ะ ก็คือไม่มีใครถามว่าคุณเก็บเงินได้เท่าไหร่ แต่ทุกคนจะมองว่าคุณใช้เงินเก่งแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะคะ คนจำนวนมากจึงยอมทุ่มเงินกับสิ่งที่สามารถโชว์ได้ มากกว่าสิ่งที่ใช้ได้จริง อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆ รถยุโรป คาเฟ่แบรนด์ดัง เสื้อผ้าแฟชั่นที่เปลี่ยนทุกซีซั่น คือสิ่งที่ไม่ได้ซื้อเพื่อตัวเอง แต่ซื้อเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองดูดี มีปรัชญาหนึ่งนะคะ ที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรมของเกาหลีก็คือ ชีวิตที่ดีจะต้องมีอะไรให้โชว์ และนั่นแหละค่ะที่ทำให้หลายคนต้องสร้างภาพก่อนสร้างฐานะ ฟังอาจจะดูสวยหรูใช่ไหมคะ แต่ความจริงคืออันตรายมากนะคะ เพราะว่ายิ่งคุณใช้เพื่ออวด คุณก็จะยิ่งไม่มีเงินเหลือเก็บ คุณอาจจะได้ยอดไลค์ ได้รับคำชม ได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่สิ่งที่คุณไม่มีก็คือ เงินเก็บในบัญชี และสิ่งที่คุณกำลังสะสมก็คือหนี้ก้อนโตที่จะตามมาทีหลังนั่นเอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเกาหลีใต้ถึงมีภาวะหนี้ครัวเรือนสูงเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย ทั้งๆที่รายได้เฉลี่ยก็ไม่น้อยเลย แต่วิธีใช้เงินของคนส่วนใหญ่ก็คือการซื้อชีวิตในฝันให้คนอื่นเห็น โดยที่ไม่สนเลยว่าตัวเองยังไม่มีรากฐานที่มั่นคง มันคือความเสี่ยงที่ทำให้คนทั้งรุ่นดูรวยแต่ไม่มีทรัพย์สิน ดูประสบความสำเร็จแต่ไม่มีเงินฉุกเฉินแม้แต่บาทเดียว และเมื่อวันหนึ่งชีวิตสะดุด คนที่เคยอวดมากที่สุดก็คือคนที่ล้มแรงที่สุดเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะฝากไว้ให้คิดว่า การมีมากไม่จำเป็นต้องอวดเยอะ และการไม่โชว์อะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีมากพอแล้ว ไม่ต้องขอการยืนยันจากใครอีก จงใช้เงินเพื่อสร้างชีวิต ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ภาพใน Instagram ก็จะเลือนหายไป แต่หนี้ที่คุณสร้างจะตามคุณไปจนถึงวันที่คุณหมดแรง ข้อสี่ คำสาปของการที่จะต้องดูแพงไว้ก่อน สวยวันนี้แต่ลำบากไปทั้งชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเราไม่ได้แต่งหน้าเพื่อความมั่นใจ แต่แต่งหน้าเพื่อไม่ให้คนอื่นดูถูก บางทีเราไม่ได้ใส่ของแบรนด์เนมเพราะว่าเราชอบ แต่เพราะว่าไม่อยากจะรู้สึกต่ำต้อยกว่าคนรอบตัว นี่แหละค่ะ คือคำสาปของคำว่าจะต้องดูแพงไว้ก่อน ในวัฒนธรรมของเกาหลีใต้นะคะ การดูดีคือบัตรผ่านทางไปสู่โอกาส มีคำพูดที่บอกไว้ว่า หน้าตาไม่ดี ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเริ่มต้น นั่นก็เลยทำให้คนทั้งประเทศตั้งหน้าตั้งตาแต่งตัวแต่งหน้า ศัลยกรรม ใส่แบรนด์เนม สั่งกาแฟแพงๆ จนมันไม่ใช่ความชอบ แต่มันกลายเป็นภาระที่จะต้องแบกรับทุกวัน หลายคนเชื่อว่าถ้าดูแพงคนก็จะยอมรับ แต่ไม่มีใครบอกคุณหรอกค่ะว่าการดูแพงทุกวัน มันคือค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนที่บั่นทอนอนาคต คุณจะต้องจ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อรักษาภาพลักษณ์นั้นไว้ โดยที่ไม่มีวันหยุดพัก ไม่มีวันเพียงพอ เพราะว่าในโลกของการแข่งขันผ่านภาพลักษณ์ คุณหยุดไม่ได้ค่ะ คุณจะต้องซื้อรองเท้าคู่ใหม่ ซื้อเสื้อผ้าใหม่กระเป๋าใหม่แต่งหน้าให้เป๊ะทุกวัน ทั้งๆที่ในใจอาจจะรู้สึกเหนื่อย และเงินในบัญชีก็แทบจะไม่มีเหลือ คุณจะต้องอัพลุคใหม่ทุกวัน แม้ในวันที่ไม่มีแรง คุณจะต้องสั่งกาแฟแพงๆ ในวันที่ไม่มีเงินพอใช้ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าภาพที่ดูดีในสายตาของคนอื่น คือสาเหตุที่ทำให้คุณไม่มีเงินเก็บสักบาท และก็ต้องใช้ชีวิตแบบกลัวพังทุกวัน อยากจะให้จำไว้นะคะว่าการใช้ชีวิตให้ดูแพงทุกวัน ไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือการผลาญอนาคตแบบหรูหรา คุณอาจจะดูสวยในวันนี้ แต่จะต้องลำบากทุกวันหลังจากนี้ไป คุณอาจจะดูแพงในสายตาของคนอื่น แต่จะต้องเหนื่อยจนแทบขาดใจเพื่อเลี้ยงภาพลวงตาที่คุณสร้างมันขึ้นมา และที่เจ็บที่สุดนะคะก็คือว่าสุดท้ายไม่มีใครจำได้หรอกค่ะว่าเมื่อวานคุณใส่แบรนด์อะไร แต่คุณจะจำได้ดีว่าคุณจะต้องอดข้าวกี่มื้อเพื่อซื้อของชิ้นนั้น จำไว้นะคะว่าภาพลักษณ์ที่ดูแพง ไม่ควรที่จะต้องแลกมาด้วยความกดดันขนาดนี้ จงกล้าใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็ปล่อยให้คุณค่าในตัวคุณ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณดูแพงโดยที่ไม่ต้องสร้างภาพ ข้อ ห้า รายได้มาก แต่เงินเก็บน้อยเท่ากับสังคมที่กำลังล้มละลายอย่างเงียบๆ รายได้มากแต่ถ้าไม่มีเงินเก็บเท่ากับคนจนที่ใส่สูทแพงๆนะคะ ทุกคนเชื่อว่าถ้ารายได้สูงชีวิตต้องมั่นคง แต่ความจริงแล้วก็คือว่ารายได้สูงไม่เคยรับประกันอะไรเลย ในเกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยสูงที่สุดประเทศหนึ่งในเอเชีย กลับมีภาวะหนี้สินครัวเรือนพุ่งติดอันดับต้นๆ นั่นแปลว่าเงินที่หาได้มากมาย ไม่ได้อยู่กับเขานานเลยค่ะ เพราะเขาใช้มากกว่าที่หาได้ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันเกิดขึ้นแบบเงียบๆ โดยที่หลายคนไม่รู้ตัวว่ากำลังเข้าสู่ภาวะล้มละลาย คุณอาจจะเห็นคนหนึ่งใส่สูทแบรนด์เนม ขับรถยุโรป นั่งจิบกาแฟในร้านหรูๆ ทำงานในตึกกลางเมือง แต่คุณไม่มีทางรู้เลยว่าเขาเหลือเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่ หรือว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างที่เขาใช้ กำลังถูกผ่อน ถูกรูดบัตร ถูกกู้ แล้วก็ถูกจำนำ เพื่อมาสร้างภาพของคำว่าคนมีระดับ และนี่แหละค่ะคือโศกนาฏกรรมของคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ที่เข้าใจผิดว่าหาได้เยอะเท่ากับใช้ได้ไม่ยั้ง จนลืมไปว่าความมั่นคงไม่ใช่เรื่องของรายรับ แต่มันคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรายรับกับรายจ่าย คุณหาได้แค่ไหนไม่สำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณใช้จนหมดเกลี้ยง ในวัฒนธรรมของคนเกาหลีใต้นะคะ มีคำพูดที่ติดปากว่า ถ้าคุณไม่ดูดี คุณก็จะไม่มีที่ยืน เพราะว่าแบบนี้แหละค่ะ ผู้คนจำนวนมากจึงยอมทุ่มเงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์ โดยลืมไปว่าในวันที่ชีวิตสะดุด ภาพลักษณ์จะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้าคุณไม่ได้มีเงินสำรอง ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินฉุกเฉิน ไม่มีทรัพย์สิน ไม่ว่าคุณจะใส่อะไรก็ไม่ได้มีความหมายเลยค่ะ คุณอาจจะดูหรูในสายตาของคนอื่น แต่ในความจริงแล้ว คุณกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงล้มละลายทุกวัน และก็อยากฝากไว้ให้คิดนะคะว่าอย่าหลงเชื่อว่าคนรวยคือคนที่ใช้เงินเยอะ เพราะคนที่รวยจริงคือคนที่ใช้เงินอย่างฉลาดค่ะ การมีรายได้มากไม่สำคัญเท่ากับการรักษาเงินนั้นไว้ได้ และคนที่เก็บเงินไม่เป็น ก็ไม่ต่างอะไรจากคนจนที่แต่งตัวแพง ดูดีแต่เปลือก แต่ข้างในกลวงเปล่า ข้อหก แพงเพื่อใคร คุณกำลังแต่งตัวให้ใครดูคะ คนที่มองคุณสามวินาที หรืออนาคตของตัวเอง ในโลกที่หมุนเร็ว การดูดีกลายเป็นเรื่องที่จำเป็น แต่คำถามที่อยากจะให้คุณถามตัวเองจริงๆนะคะ ก็คือว่าคุณกำลังดูดีเพื่อใคร ในทุกเช้าเราเสียเวลาหน้ากระจกหลายสิบนาที เราเลือกเสื้อผ้าอย่างพิถีพิถัน เราโพสต์รูปที่ร้านคาเฟ่ดีๆ พร้อมกับแคปชั่นเก๋ๆ เพื่อให้ได้ยอดไลค์ หรือว่าเพื่อให้ใครบางคนที่อาจจะเดินผ่านไม่ถึงสามวินาที ให้เขามาหยุดมองเราสักแวบเดียว แล้วคุณเคยถามตัวเองไหมคะว่ามันคุ้มไหม กับเงินที่เสียไป กับเวลา กับความกดดัน กับการแบกภาพลักษณ์ไว้ทุกวัน เพื่อให้คนที่เขาไม่ได้รู้จักคุณแม้แต่ชื่อของคุณคิดว่าคุณดูดี ในเกาหลีใต้นะคะ ผู้คนจำนวนมากต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้ให้ได้ แม้ว่าจะต้องผ่อนทุกอย่างในชีวิต กระเป๋าต้องแบรนด์เนม เสื้อผ้าต้องแฟชั่น คาเฟ่ต้องสามารถถ่ายรูปได้ และที่สำคัญก็คือ หน้าและหุ่นจะต้องเป๊ะตลอดเวลา เพราะเขาเชื่อกันนะคะว่าถ้าไม่ดูดีเท่ากับไม่มีโอกาส แต่สิ่งที่เจ็บปวดก็คือว่าหลายคนต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิต เพื่อหาเงินมาแต่งตัวให้คนอื่นมอง แต่งหน้าให้คนอื่นชม ใส่แบรนด์เนมให้คนอื่นอิจฉา แต่พวกเขาเหล่านั้นกลับไม่มีเงินเหลือไว้สร้างความมั่นคงให้ตัวเองแม้แต่นิดเดียว แล้วคุณทำงานหนักเพื่อใครคะ เพื่อความฝันของตัวเองหรือว่าเพื่อความรู้สึกของคนอื่น คุณยอมอดเพื่อผ่อนของที่ซื้อมาโชว์คนอื่นในโลกโซเชียล ซึ่งพอเขาเลื่อนผ่าน เขาก็ลืมคุณไปในห้าวินาทีแล้วค่ะ แต่คุณกลับต้องผ่อนของสิ่งนั้นไปนานอีกหลายปี บทเรียนจากสิ่งนี้ก็คือ ถ้าคุณให้ค่ากับสายตาของคนอื่น มากกว่าความมั่นคงของตัวเอง คุณก็จะไม่มีวันหลุดจากวงจรของการทำงานหนักเพื่อรักษาภาพ แต่ไม่เคยมีรากฐานจริงๆสักที ข้อคิดที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก็คือจงหยุดใช้ชีวิตเพื่อเรียกยอดไลค์ แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เพราะคนที่มองคุณในโซเชียล ไม่มีใครช่วยคุณจ่ายหนี้ ไม่มีใครช่วยคุณตอนที่คุณล้ม และก็ไม่มีใครจำได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อวานคุณใส่เสื้อผ้าอะไร ข้อ เจ็ด ชนะในสายตาคนอื่น แต่แพ้ในบัญชีธนาคาร คุณอาจจะดูดีใน ไอ จี แต่ล้มละลายในความเป็นจริงหรือเปล่า ในเกาหลีใต้นะคะ ประเทศที่ให้ค่ากับรูปลักษณ์มากกว่าคำพูด เป็นที่ที่หน้าตาเท่ากับโอกาสที่ดี และชีวิตที่ดูดีเท่ากับความน่าเชื่อถือ คนจำนวนมากจึงทุ่มเททุกอย่างให้กับสิ่งที่คนอื่นเห็น แม้ว่าจะต้องแลกกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คืออิสรภาพค่ะ ลองจินตนาการตามนะคะ ทุกเช้า คุณตื่นมาแต่งตัวแต่งหน้าให้เป๊ะ เลือกรองเท้าที่เข้ากับกระเป๋าแบรนด์เนม เตรียมมุมกล้องเพื่อถ่ายรูป โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นเก๋ๆ ดูเหมือนวันใหม่ที่น่าอิจฉาในโลกโซเชียลใช่ไหมคะ แต่เบื้องหลังรูปนั้น คุณต้องมานั่งกังวลกับยอดบัตรเครดิตที่จ่ายขั้นต่ำมาตลอดทั้งปี คุณมีเงินไม่พอจ่ายค่าผ่อนมือถือเดือนหน้า คุณไม่มีเงินเก็บฉุกเฉินเลยสักบาท และที่เจ็บกว่าก็คือ คุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำแบบนั้นต่อไป เพราะคุณไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณลำบาก คุณกลัวว่าถ้าไม่ดูดีก็จะถูกมองข้าม กลัวว่าถ้าไม่อัปเดตชีวิตหรูก็จะรู้สึกด้อยค่า แต่คุณรู้ไหมคะว่าคุณกำลังชนะสายตาของคนอื่น ในขณะที่แพ้ตัวเองทุกวัน มันไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงนะคะ แต่มันคือความเหนื่อยล้าที่คุณสะสมไว้ใต้รองพื้นหนาๆ มันคือความเครียดที่ซ่อนอยู่ใต้รอยยิ้มในรูปถ่าย มันคือความกลัวที่ตามหลอกหลอนคุณทุกครั้งที่คุณกดดูยอดเงินในบัญชี นี่คือกับดักของคำว่าภาพลักษณ์นะคะ ที่ทำให้หลายคนทำงานหนัก เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองกำลังไปได้ดี ทั้งที่ข้างในคุณกำลังจมน้ำ บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือ การตื่นรู้ว่าการดูดี ไม่ได้มีค่าเท่ากับการอยู่ดี และการมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ ไม่ได้เท่ากับการมีอิสระในโลกแห่งความเป็นจริง อยากจะให้คุณจำไว้เสมอนะคะว่าอิสรภาพทางการเงินก็คือของจริง แต่ภาพลักษณ์คือของปลอม อย่าเอาความจริงไปแลกกับของปลอมนะคะ ข้อ แปด โซเชียลคือสนามประลอง ไม่ใช่สนามจริงของชีวิต ในโลกยุคนี้ ชีวิตของใครหลายคนเริ่มต้นด้วยฟิลเตอร์ และก็จบลงด้วยความกดดัน เราอาจจะตื่นมาพร้อมกับแสงธรรมชาติที่ผ่านม่านโปร่ง กาแฟแบรนด์ดังในมือ และก็รอยยิ้มที่ดูมีความสุข แต่ในความจริงแล้วมืออีกข้างอาจจะกำลังถือบิลบัตรเครดิตที่ยังจ่ายไม่หมด นี่คือภาพชีวิตของคนรุ่นใหม่จำนวนมาก ที่เลือกใช้โซเชียลเป็นสนามประลอง เพื่อแข่งขันกันว่าใครดูรวยกว่า ทั้งที่ในชีวิตจริง ไม่มีใครรอดจากหนี้ค่ะ ในเกาหลีใต้นะคะ ประเทศที่คนส่วนใหญ่ใช้โซเชียลหนักที่สุดในเอเชีย ก็เป็นประเทศเดียวกันที่มีหนี้ครัวเรือน พุ่งสูงเป็นอันดับต้นๆ เพราะคนจำนวนมากเอาชีวิตจริง ไปจำนองกับภาพในจอ เขายอมรูดบัตรเพื่อซื้อของแบรนด์เนม ยอมผ่อนทุกอย่างเพื่อให้ได้ภาพโพสต์ดีๆ และก็ยอมโกหกตัวเองว่าฉันก็มีเหมือนคนอื่น แม้ว่าในความเป็นจริง จะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย คุณอาจจะดูรวยใน Instagram แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง คุณมีหนี้บัตรเครดิตกี่ใบ คุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ คุณมีแผนทางการเงินในอีก ห้า ปีข้างหน้าไหม คำถามเหล่านี้ไม่มีใครตอบแทนคุณได้นะคะ และแน่นอนว่าไม่มีฟิลเตอร์ไหนปกปิดมันได้เลยค่ะ จงอย่าหลงไปกับการแข่งกับชีวิตปลอมๆของคนอื่น จนเผลอเอาความจริงของตัวเองไปจำนองกับหนี้สิน อย่าพยายามทำให้คนอื่นเชื่อว่าคุณรวย จนต้องแบกรับความล้มเหลวไว้คนเดียวทุกคืน โซเชียลมันคือสนามแข่งของภาพลวงตา แต่ชีวิตจริงคือสนามแข่งของวินัย ความอดทน และก็แผนระยะยาว ใครที่มัวเอาแต่สร้างภาพให้คนอื่นดู สุดท้ายก็จะไม่มีวันได้ชีวิตของตัวเองจริงๆ และข้อคิดที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือ ชีวิตไม่จำเป็นต้องสวยทุกวัน ไม่ต้องมีมุมดีๆทุกภาพ แต่ควรที่จะมั่นคงทุกเดือน และก็เหลือเงินเก็บทุกสิ้นปี อย่าหลงไปกับยอดไลค์จนลืมว่าคุณจะต้องเหลือยอดเงินไว้ด้วย อย่าหลงไปกับคอมเมนต์ชื่นชม จนลืมว่าคุณยังไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ข้อ เก้า การลงทุนที่โง่ที่สุดก็คือการลงทุนเพื่อให้ดูดี แต่ไม่มีดอกผล ในสังคมที่เสื้อผ้าคือความมั่นใจ กระเป๋าคือหน้าตา รองเท้าคือสถานะ คนจำนวนมากกำลังลงทุนกับสิ่งที่คนอื่นสามารถมองเห็น แต่ลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญกว่าภาพลักษณ์ก็คือ ฐานะจริงๆค่ะ ในวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกว่า คนที่ดูดีที่สุด ไม่ใช่คนที่ใส่แบรนด์เนมแพงที่สุด แต่คือคนที่มีเงินเหลือที่สุด หลังจากหักรายจ่ายทุกอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ การแต่งตัวดีไม่ใช่ปัญหา ซื้อของแบรนด์เนมก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เวลาที่คุณซื้อและก็สถานะทางการเงินของคุณในตอนนั้นต่างหาก ที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณยังไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน หก เดือน ยังไม่มีเงินเก็บเพื่ออนาคต ยังไม่มีแผนการเงินที่มั่นคง แต่กลับกล้าควักจ่าย สองหมื่น บาทให้กับรองเท้าคู่หนึ่ง แล้วบอกตัวเองว่าจะต้องดูดีไว้ก่อน คุณกำลังทำในสิ่งที่เรียกว่าลงทุนแบบโง่ๆ โดยไม่รู้ตัวนะคะ มันคือการลงทุนที่ไม่มีผลตอบแทน ไม่มีรายได้กลับมา ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีความมั่นคง มีแต่ความพอใจแค่เพียงชั่วคราว และก็ภาระระยะยาว คุณอาจจะใส่แบรนด์เนมจากหัวจรดเท้า แต่ในใจคุณรู้ดีค่ะว่า เงินในบัญชีเหลือน้อยแค่ไหน หนี้สินที่กำลังผ่อนมีอยู่เยอะแค่ไหน และอนาคตที่ยังว่างเปล่า มันน่ากลัวแค่ไหน คุณอาจจะดูรอดในสายตาของคนอื่น แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังร่วงอย่างเงียบๆ แบบที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น และก็ไม่มีใครช่วยได้เลยค่ะ และข้อคิดก็คือประเทศที่เต็มไปด้วยผู้คนที่แต่งตัวดีที่สุด แต่เป็นประเทศที่หนี้ท่วมที่สุด ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่งหาเงิน แต่เป็นเพราะว่าเขาใช้เงินไปกับสิ่งที่โชว์ได้มากกว่าสิ่งที่เติบโตได้ และนั่นเลยค่ะ เหตุผลที่ต้องเตือนกันตรงๆแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะลงทุนกับรองเท้าคู่ใหม่ ถามตัวเองก่อนนะคะว่าคุณมีรากฐานที่มั่นคงแล้วหรือยัง หรือคุณแค่กำลังปลอมตัวให้ดูรอด ทั้งๆที่คุณกำลังร่วงอยู่ทุกวัน ข้อที่สิบ เพราะไม่มีใครมาบอกว่าเบื้องหลังความสวยคือความทุกข์ ในสายตาของคนอื่น เกาหลีใต้คือดินแดนแห่งความสวย ทุกคนจะต้องดูดี ใบหน้าจะต้องเป๊ะ หุ่นดี แฟชั่นล้ำ แบรนด์เนมคือลมหายใจ และก็ความ perfect คือมาตรฐานของชีวิต แต่คุณรู้ไหมคะว่าประเทศที่มีคนดูดีที่สุดในสายตาโลก กลับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุดในโลกเช่นกัน เพราะความสวยในสายตาของคนอื่น ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะดีเสมอไป ไม่มีใครบอกหรอกค่ะว่าใต้คอนซีลเลอร์หนาๆคือรอยน้ำตาทุกคืน ใต้ account ไอ จี ที่อัปเดตรูปสวยๆ คืองบดุลที่ติดลบทุกเดือน ใต้รอยยิ้มหวานๆคือความเปล่าเปลี่ยวที่ไม่มีใครฟัง นี่แหละค่ะ ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ดูดีในสังคมที่ไม่เคยพอใจ ในวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ มีแรงกดดันที่ซ่อนอยู่ใต้ภาพลักษณ์ คุณจะต้องสวยกว่าคนข้างๆ จะต้องเก่งกว่าเพื่อนร่วมงาน จะต้องดูรวย จะต้องดูพร้อม แม้ในวันที่คุณอยากจะแค่หายใจอย่างสงบก็ไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าโลกนี้ไม่สนว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน โลกจะสนแค่ว่าคุณยังดูดีอยู่หรือเปล่า และนั่นแหละค่ะคือกับดักอันตรายของภาพลักษณ์ หลายคนใช้เงินทั้งหมดไปกับการแต่งหน้า แต่งตัว ศัลยกรรม ถ่ายภาพ เพื่อให้คนอื่นพูดว่าดูดีจังเลย แต่ไม่มีใครถามว่าเธอไหวไหม คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่มีคนอิจฉาเยอะที่สุด แต่กลับเป็นคนที่ร้องไห้คนเดียวบ่อยที่สุด คุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ทุกคนมองว่าประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณกำลังจมอยู่กับหนี้ที่ไม่มีทางออก ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือความสวยไม่เคยรับประกันความสุข และความเป๊ะก็ไม่เคยปกป้องใครจากความทุกข์เลย อย่าทำให้ภาพลักษณ์กลายเป็นคุก อย่าให้คำชมกลายเป็นกับดัก อย่าผลาญทั้งเงินทั้งพลังชีวิต เพื่อให้ใครบางคนมองว่าคุณรวย ทั้งๆที่คุณไม่ได้มี ข้อ สิบเอ็ด ถ้าอยากจะเก็บเงินเก่งจะต้องยอมปล่อยบางอย่างไป ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็ว คุณถูกสอนให้จะต้องรีบมีรีบเป็นรีบโชว์ ทุกวันเหมือนกับว่ามีคนมาตะโกนข้างหูบอกว่าคุณจะต้องดูดี จะต้องมีของแพง จะต้องอัปเดตชีวิตตัวเองตลอดเวลา แต่ไม่มีใครบอกเลยว่า การไม่ต้องมีอะไรบางอย่าง คือกุญแจที่แท้จริงของคำว่ามั่นคง ในวัฒนธรรมของชาวเกาหลีใต้นะคะ มีคำสอนหนึ่งที่ฝังลึกในคนรุ่นใหม่บางกลุ่มซึ่งตื่นรู้แล้ว พวกเขาเชื่อว่าชีวิตที่มีน้อยแต่พอดี ดีกว่าชีวิตที่ดูเยอะแต่ไม่มีอะไรเลย การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือความมั่นใจลึกๆในใจว่า เรามีค่ามากพอ โดยที่ไม่ต้องแข่งกับใครเลย คุณไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเป๊ะทุกวัน ไม่ต้องถือกระเป๋ารุ่นใหม่ทุกซีซั่น ไม่ต้องสั่งกาแฟที่คนอื่นจะต้องถ่ายรูป ไม่ต้องเช็คอินร้านหรูเพื่อยืนยันว่าคุณยังอยู่ในเกม เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเล่นเกมของใคร คุณเกิดมาเพื่อสร้างสนามแข่งขันของตัวเอง และสนามนั้นต้องการความมั่นคง ไม่ใช่ความวูบวาบค่ะ การเก็บเงินเก่งไม่ใช่เรื่องของรายได้เสมอไป แต่มันคือศิลปะของการยอมปล่อยบางอย่างออกไป เพื่อให้ได้สิ่งที่สำคัญกว่าเข้ามา คุณต้องกล้าปล่อยเสื้อผ้าแฟชั่นที่ซื้อเพราะว่ากลัวตกเทรนด์ กล้าปล่อยมื้ออาหารราคาแพงที่กินเพราะว่ากลัวคนอื่นจะมองว่าคุณไม่ไฮโซ กล้าปล่อยมือถือรุ่นล่าสุดที่คุณไม่ได้ต้องการ แต่ซื้อเพราะว่าทุกคนมี และที่สำคัญที่สุดนะคะ กล้าปล่อยการแข่งขันในใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ สำหรับข้อคิดนะคะที่อยากจะให้คุณจดจำไว้ก็คือ ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่มีเยอะ แต่คือชีวิตที่มั่นใจพอที่จะไม่ต้องมีทุกอย่าง คุณอาจจะไม่ได้ดูดีที่สุด แต่คุณจะหลับได้สนิททุกคืน เพราะว่าไม่มีหนี้ คุณอาจจะไม่ได้แต่งตัวหรูที่สุด แต่คุณจะเดินอย่างมั่นคง เพราะว่าคุณรู้ว่าเงินในบัญชียังอยู่ครบ ข้อ สิบสอง ภาพลักษณ์ที่ดีที่สุด คือภาพที่คุณไม่ต้องสร้าง ในโลกที่ทุกคนกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี บางคนอวดบ้านหรู แต่ไม่มีบ้านที่เป็นของตัวเอง บางคนอวดรวย แต่ไม่มีเงินเก็บ บางคนดูมั่นใจในคลิปทุกวัน แต่ในใจเต็มไปด้วยความกลัวที่ว่าคนจะลืมเขา ในวัฒนธรรมของคนเกาหลีใต้นะคะ เราจะเห็นภาพคนที่ดูเป๊ะ ดูหรู ดูเพียบพร้อม แต่ในขณะเดียวกัน คนที่เงียบที่สุดในห้อง กลับเป็นคนที่มีเงินเก็บมากที่สุด คนที่ไม่เคยอวดอะไร กลับเป็นคนที่มั่นคงที่สุดในกลุ่ม เพราะว่าเขาไม่ต้องแข่งกับใคร เขาใช้เวลาแข่งกับตัวเอง และก็วางแผนชีวิตอย่างเงียบๆ มีคำสอนหนึ่งนะคะของชาวเกาหลีที่ลึกซึ้งมาก ถ้าเกิดว่าคุณแน่จริง ไม่ต้องพูดค่ะ เดี๋ยวชีวิตของคุณจะพูดเองทุกอย่าง และมันจริงเสมอค่ะ คนที่มีเงินเก็บไม่ต้องเปิดบัญชีโชว์คนอื่น คนที่วางแผนชีวิตมาดี ไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง เขาใช้ความนิ่งเป็นหลักประกัน และก็ใช้ความมั่นคงเป็นเครื่องยืนยันตัวตน เพราะภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่แต่ง ไม่ใช่สิ่งที่โชว์ แต่คือความรู้สึกที่มั่นคงในใจที่ไม่มีใครพรากมันไปได้ คนบางคนไม่ได้ใส่แบรนด์เนมหรู ไม่ได้ถ่ายรูปในคาเฟ่เก๋ๆ แต่เขานั่งกินข้าวอย่างเงียบๆในร้านเดิมที่เขากินมาตลอด สิบ ปี พร้อมกับบัญชีเงินฝากที่โตขึ้นเรื่อยๆ และชีวิตที่ไม่มีหนี้ ไม่ต้องกังวล ไม่มีความกลัวว่าจะมีใครมองว่าเขาไม่พร้อม เพราะเขารู้ดีนะคะว่าเขาพร้อมแล้วจริงๆค่ะ และข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะสร้างภาพตลอดเวลา นั่นแปลว่าคุณยังไม่มั่นคงพอ แต่ถ้าคุณกล้าปล่อยให้ชีวิตเรียบง่าย และก็ไม่ต้องอวด แสดงว่าคุณกำลังเข้าใกล้คำว่าอิสระอย่างแท้จริง อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าชีวิตที่รอดไม่ใช่ชีวิตที่คนชื่นชม แต่คือชีวิตที่คุณอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องขออะไรจากใคร และภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดก็คือภาพที่คุณไม่ต้องสร้าง เพราะคุณมีชีวิตที่ดีพอโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะก็อยากจะบอกว่าความสวยอาจจะพาเราไปได้ไกล แต่ความมั่นคงจะพาเรารอดไปตลอดชีวิต ฉะนั้นอย่าหลงไปกับวัฒนธรรมที่ใช้เงินเพื่อสร้างภาพ จงใช้ภาพในกระจกทุกเช้าเป็นแรงเตือนว่าคุณกำลังสร้างชีวิตหรือว่าคุณกำลังแต่งหน้าทาปากหลอกตัวเอง และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ